มนุษย์งั้นเหรอ เดี๋ยวก็โดนซะเลย โอ้นั่นจีแมนนี่นะมนุษย์งั้นเหรอ โอ้มนุษย์งั้นเหรอเดี๋ยวฉันจับกินเลยพวกเราเตรียมตัวนะ โอ้ นี่มันออร่าอะไร นี่มันเสื้อไอ ถัง ซื้อได้ที่ไหนเหรอครับพี่ซื้อได้ที่ไหนเหรอครับพี่ซื้อได้ที่ไหนเหรอครับพี่ เสื้อเนี่ยมันเป็นเสื้อโคตรแร ซื้อได้ที่กลุ่ม Banana and Fin เท่านั้นเพียงแค่5 Robux รีบไปกดซื้อกันเลยเสื้อถังสุดหล่อเท่ใครใส่แล้วขนาดพวกนี้ตัวใหญ่ๆยังหลงรักเสื้อนี้เลยใช่ วู้ฮู้ไปซื้อเสื้อถังกันนะท่านผู้ชมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับวู้ วู้ไททันสปิเกอร์แมนเท่ปะล่ะ เท่สุดๆเลยครับพี่ขอต้องยอมรับเลยวู้